วันนี้ช่อง APP SKYACTIV นะครับจะหยิบยกรถรุ่นที่ทุกคนบอกเลยว่าคิดถึงแล้วก็เป็นตำนานของ SUV รถขนาดกลางกันนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ CX-30 รุ่น SP นะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับลูกค้าเดือนกรกฎาคมปี 2025 นะครับบอกเลยว่าก้าวเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับส่วนลดที่สูงที่สุดของ Mazda CX-30 รุ่น SP นะครับตอนนี้ลูกค้ารับส่วนลดได้ถึง 200,000 บาทเลยนะครับหรือลูกค้าที่จะสนใจทำเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้แอปจะมารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ CX-30 รุ่น SP อยู่นะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าออปชันที่เขาน่าสนใจแล้วก็เป็นตำนานของ Mazda นะครับมีอะไรกันบ้างครับสำหรับใครยังไม่ทราบราคารถ CX-30 รุ่น SP นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับสีณตอนนี้นะครับลูกค้าที่เรามีพร้อมส่งมอบแบบสุดท้ายของสต็อกของเราเลยนะครับจะมีเลยนะครับสีแรกที่เห็นอยู่ในคลิปก็คือจะเป็นสีเทา Machine Grey นะครับเป็นสีเทาที่ต้องเพิ่มเงินอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับสีที่ 2 ที่มีพร้อมส่งมอบเลยก็จะเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวมุก ราคาสีเพิ่มจากรถนะครับก็อยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งสีนะครับที่มีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินและเป็นสีใหม่ล่าสุดของ Mazda เลยก็จะเป็นสีทอง Platinum Quartz นะครับดีไซน์ของ CX-30 SP นะครับรถ CX-30 เนี่ยเป็นรถ SUV ขนาดกลางนะครับลูกค้าเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีมากๆเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับเรื่องของดีไซน์บนท้องถนนเชื่อว่าหลายๆคนเนาะได้ดูแล้วก็ติดตามกับรถรุ่นนี้มาเยอะเพียงพอแล้วนะครับแต่สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่มองหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดส่วนลดถึง 200,000 บาทนะครับต้องไม่พลาดชมคลิปนี้แล้วก็ดูสเปคกันได้เลยครับดีไซน์ด้านหน้านะครับเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของ Mazda ของ CX-30 เลยเนาะดีไซน์แบบ Kodo design แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแบบห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็มีกระจังหน้าตรงกลางเนี่ยที่เป็นรังผึ้งสีดำเงานะครับมาพร้อมกับแบชโลโก้ตัวท็อปสุดเป็นโลโก้อะคริลิกนะครับพลาดไม่ได้เลยกับระบบความปลอดภัยที่เขาจัดให้เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะครับมี ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับข้างหน้า 4 จุด หลัง 4 จุดนะครับระบบ Mazda Radar Cruise Control นะครับสามารถขับรถตามคันข้างหน้าได้รักษาระยะห่างได้ด้วยนะครับหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับระบบความปลอดภัยในเรื่องของไฟหน้าของ Mazda CX-30 รุ่น SP นะครับก็คือระบบไฟหน้าอัจฉริยะนะครับหรือเขาเรียกว่าระบบ ALH นะครับระบบไฟหน้าอัจฉริยะทำงานยังไงนะครับแค่หมุนก้านไฟไปที่ออโต้นะครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรถจะเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ให้ด้วย แถมกลางคืนขับรถทางไกลนะครับที่แสงไฟน้อยนะครับเขาจะปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้เลย พร้อมกับถ้ารถตรงข้ามนะครับ สวนมานะครับเขาก็จะปรับไฟลงมาให้อัตโนมัติ โดยที่ไม่รำคาญเพื่อนร่วมท้องถนนเลยนะครับ CX-30 รุ่น SP นะครับมาพร้อมกับเจ้านี่เลยหลังคาสลูปมีมาให้นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างซ้ายขวานะครับมาพร้อมกับระบบ Blind Spot นะครับมีมาให้ด้วยระบบ Rear Cross Traffic Alert ก็จัดให้เต็มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับระบบแจ้งเตือนรถเมื่อออกนอกเลนนะครับดึงพวงมาลัยรถกลับให้อยู่ในเลนก็มีมาให้นะครับ CX-30 มากับล้อแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นดำด้านแบบนี้ล้อมรอบคันเลยนะครับเสน่ห์ของ CX-30 นะครับที่อยู่ด้านมุมมองด้านท้ายรถบ้างนะครับทุกคนนะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับแต่ความสวยงามเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่มีความเบื่อเลยนะครับในเรื่องของไฟ LED นะครับที่อยู่ไฟท้ายเนี่ยที่เป็นแบบวงกลมแบบนี้นะแล้วก็ลากไปถึงตรงนี้นะครับบอกเลยว่ามันมีความมีเสน่ห์แล้วก็บ่งบอกว่าเป็น CX-30 รุ่นท็อปสุดของเรานะครับในเรื่องของออปชันนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าเซ็นเซอร์มีให้กล้องรอบคันมีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมานะครับแล้วก็ ที่ก้านปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาท้ายของเขาเปิดปิดแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะครับความลงตัวภายในของ CX-30 บ้างนะครับด้านในจะเป็นเบาะหนังแท้นุ่มมากนะครับออกเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เดินด้ายสีน้ำตาลประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมกับการ Memory Seat เบาะนะครับได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมดันหลังนะครับมาด้านข้างประตูนะครับขาดไม่ได้เลยลำโพง Bose มีให้ถึง 12 ตำแหน่งนะครับแล้วก็แผงประตูเห็นไหมจะเป็น two-tone โทนดำกับสีน้ำตาลแบบนี้นะครับบุนุ่มนะครับขับแบบสบายกันไปเลยครับหน้าจอนะครับจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับตรงกลางซ้ายขวาเป็นแบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมกับ หน้าจอ Active Driving Display นะครับสะท้อนเข้าไปบนกระจกบ่งบอกสถานะการขับขี่นะครับส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านรุ่นใหม่ล่าสุดของ Mazda แบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับระบบ MRCC นะครับแล้วก็ระบบรักษาระยะห่างรถคันข้างหน้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็น multifunction ด้านซ้ายนะครับมาพร้อม Airbag นะครับทั้งหมด 7 ตำแหน่งเลยนะครับของรุ่นท็อปสุดนะครับไฟหน้าออโต้แบบนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ ALH นะครับไฟหน้าอัจฉริยะนะครับผม ในส่วนของด้านหลังของพวงมาลัยก็จะมี Paddle Shift ให้เราเล่นด้วยนะครับ โซนด้านหน้าของ CX-30 ก็จะเป็น Two Tone แบบนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นออกโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับ ด้านล่างจะเป็นแบบสีดำนะครับ บุนุ่มสวยงามมากๆนะครับ แอร์นะครับก็อยู่ตรงนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยหน้าจอนะครับ ขนาด 8.8 นิ้วนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบ 2 โซนนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับ Commander Center ที่แบบใหญ่สวยงามมากๆ สั่งงานบนหน้าจอได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ครับ สำหรับใครนะครับ อย่าลืมนะที่สนใจรถ Mazda CX-3 รุ่น SP นะครับ โอกาสสุดท้ายแล้ว ตอนนี้โปรโมชั่นดีที่สุดเลยนะครับ ช่อง APP SKYACTIV นะครับ จัดให้แบบสุดๆเลยก็คือส่วนลดให้ถึง 200,000 บาทนะครับ สามารถนำส่วนลดมาเป็นฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ หรือใครต้องการดอกเบี้ย 0%นะครับ ช่อง APP SKYACTIV จัดให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ